สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับรถ 3 คันสาย budget นะครับ มีทั้ง mslaz คันนี้สวยมากๆนะครับ ยางเต็มเลยนะฮะ กับอีก 2 คันครับผม CB 150R ไฟกลมกับ CBR 150R นะครับผมเป็นตัวสปอร์ตตัวใหม่แล้วด้วยนะฮะ ราคาดีทั้ง 3 คันห้ามพลาดเลยครับผม ใครยังไม่กดติดตามกดได้เลย Subscribe กระดิ่งไว้ได้เลย ส่วนใครที่อยากจะขายรถนะครับผมสแกน QR code บนหน้าจอได้เลยนะครับ หรือจะ add ไลน์ @Wolfper ก็ได้ใส่ at sign อย่าลืมใส่ at sign แล้วนำหน้าแล้วตามด้วย Wolfper เราให้ราคาสูงที่สุดรับรถถึงหน้าบ้านท่าน และโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ บริการถึงหัวกระไดบ้านเลยนะครับ ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอน อย่าเพิ่งขายใคร ถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองคุณจะไม่ผิดหวังนะครับ โอเค ไปชม 3 คันนี้กันเลยดีกว่า ready มาครับ mslaz นะครับคันนี้นะ โอ้โห เรียกว่าของแต่งจัดจ้านและเป็นของแต่งดีทั้งนั้นเลยนะครับ คันนี้เนี่ยใส่ของแฮนด์ของ GTR มาเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็ปุ๊บขยายมุมกล้องนิดนึงจะเห็นได้ว่ามีของแต่งปะปลายน็อตทองทั่วคัน ตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะ80 100หนึ่งนะครับมีให้เห็นนะฮะ คิดดูแล้วกันว่าเฉพาะน็อตอย่างเดียวอะเป็นพันแล้วนะครับ วิ่งมาทั้งหมด 32,900 กิโลนะฮะดูแลดีมากเครื่องดีสุดๆ แล้วคุณดูครับแผงคอ เขาดูแลรักษาได้สุดยอดมากเลยนะฮะเนี่ยพวกสายฟงสายไฟอะไรพวกนี้นะฮะเป็นระเบียบเรียบร้อยเดิมโรงงานเลยนะครับอ่ะนี่ฮะจะสังเกตได้ว่ามีของแต่งเป็นพวกกันล้มด้วยตรงนี้ดียังไงนะครับมันกันไม่ให้รถเนี่ยมันมาล้มแล้วทับขาเราได้นะครับมีกันล้มแกนล้อหน้าด้วย และนี่ฮะของ Spider เป็นกันดีดนะครับเวลาหน้าฝนนะฮะรถสไตล์นี้เนี่ยน้ำมันชอบดีดขึ้นไปนะครับใส่กันดีดแบบนี้เรียบร้อยครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะโซ่สเตอร์ยังเหลือพึบพับเลยนะครับยางหน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เห็นไหมฮะตุ่มกลางยังอยู่แถบสียังอยู่ แล้วไม่ใช่แค่ล้อหลังอย่างเดียวล้อหน้าด้วยครับคุณผู้ชมนี่ฮะดอกยางคมๆเลยนะครับ กาดหม้อน้ำมีนะครับผมของยามาฮ่าแท้ตรงรุ่นมาเลยนะฮะสภาพรถถือว่าสวยมากๆ เดิมสุดๆเลยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับกราฟิกสติกเกอร์สีแดงนะฮะอ่ะนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะท่อไอเสีย coating กันสนิมทนความร้อนให้เรียบร้อย มีของแต่งเล็กๆ น้อยๆ กระจุ้มกระจิ้มมาบ้างเกียร์นะครับผมสีทองนะฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็อันนี้นะฮะนี่ spiker นะครับผมเป็นกันล้มทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นป้องกันของ seven speed นะครับเป็นป้องกันปั๊มล่างนะครับ เวลาหินมาดีด หรือว่ามาโดนชนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้มันจะรับ damage รับแรงกระแทกก่อนเลยนะครับผมทำให้ปั๊มเบรกของเราเนี่ย ปลอดภัยนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าเบรกเนี่ยสำคัญที่สุดใน 2 ล้อเลยนะฮะสภาพรถโดยรวมนะครับผมให้ระดับ 85-90% ก็แล้วกันนะครับ ถือว่าใหม่มากๆนะฮะอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยประมาณ 40 โลลิตรมีให้เห็นได้ไม่ยากนะครับ ตุ๊กตาแฮนด์ก็สวยแฮนด์ก็สวยของ GTR แท้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จับถ้อยเสียให้ดูปั๊บนะครับ มาสตาร์ทกันเลยดีกว่า ทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะฮะดูนะฮะ ควันไม่มีนะครับ รอบ บิดเป็นมานะครับผมนี่สไตล์สวยนะครับ ใครที่แบบว่าชอบรถแนว M slash ตัวนี้ยอดนิยมมากๆนะครับ เพราะว่ามันทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็ขี่สนุกนะครับ ราคาเนี่ยจะบอกว่าราคาถูกกว่าเวฟ110อีกนะครับผมตัวนี้นะ ราคาดีมากๆ แล้วคุณดูนี่ฮะ คุณได้ upside down ไปด้วย โช้คหน้าแบบ upside down เนี่ยมันจะเป็นหัวกลับนะครับ ซับแรงกระแทกได้ดีมากๆ ไฟสูงมีแบบ trigger ด้วยนะปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมฮะ หรือจะกดค้างแบบนี้ก็ได้นะครับ มาดูไฟเลี้ยวกันดีกว่าปึ๊บนี่ นี่ ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดนะครับ ด้านหน้าด้านหลังติดนะครับผมราคาพิเศษแน่นอนนะครับคันนี้ไฟท้ายติดนะฮะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะมาดูตำหนิกันบ้างนะครับ รถคันนี้นะฮะมันก็จะมีตำหนิอยู่นิดนึงขออนุญาตปิดด้วย switch off run นะครับ มีตำหนิอยู่หน่อยนึงนะครับ ก็คือพวกชุดส่งชุดสีเนี่ยอาจจะมีรอยตามการใช้งานนะครับ มีการแบบว่าอ้าบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เก็บงานไปให้บางส่วนนะครับผมถือว่ารถคันนี้สวยใช้ได้นะครับ พร้อมใช้งานในราคาที่ไม่แพงมาคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะได้ไปเร็วๆเลยมี 3 คันนะครับ ตัวนี้นะฮะสภาพสวยแบบนี้นะครับ ปกติผมขายอยู่ 3638 นะฮะ ตัวนี้จัดราคาพิเศษให้ของแต่งแน่นๆแบบนี้ 32,900 บาท นี่มีกันลายอะไรพวกนี้กันลายถังอะไรพวกนี้ก็แปะมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ 32,900 บาทแถมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียง เหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งวันอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งลูกค้าอยู่แค่ 500 บาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม 500 บาทนี่รวมค่าทางด่วนแล้วนะรวมค่าน้ำมันอะไรหมดแล้วไม่มีคิดจุกจิกอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะฮะในราคานี้นะครับเราส่งถึงหัวกระไดบ้านท่านเลยนะครับ 32,900 กรุงเทพปริมณฑลในที่นี้คืออยุธยาปทุมธานีนครปฐมฟรีทั้งหมดเลยนะครับผมนะลองอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรลองโทรมาคุยก่อนได้ 329 ถูกกว่าเวฟอีกนะครับเวฟ 38 35 ไปแล้วนะฮะตัวนี้เพิ่ง 32,900 บาทเท่านั้นเองนะครับได้แบรนด์ยามาฮ่านะฮะแล้วก็ได้โช้ค upside down ด้วยขี่สนุกนะครับผมอะไหล่เพียบนะฮะทั้งอะไหล่เทียมอะไหล่เทียบอะไหล่แท้มีทั้งหมดเบิกศูนย์ก็ได้เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ชูโรงมากๆ แล้วก็นิยมสุดๆเลยนะครับ ช่วงหนึ่งนี่กลุ่มนี่มีเป็นพันคันเลยนะฮะ ต้องเรียกได้ว่ายอมเขาเลยจริงๆนะครับกับรถสไตล์นี้มันขี่สนุกมากๆ และดูเท่อมตะสุดๆนะครับผมโอเคครับผมอ่ะราคานี้นอกจากจะ จัดส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลแล้วนะครับเราตรวจเช็ค 20 จุดให้ด้วยระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะฮะเช็คสกรีน 20 จุดให้เท่านั้นไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะฮะตั้งโซ่หยอดโซ่ให้ด้วยนะครับผมคุณเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับและบริการที่ 3 เรารับประกันเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีก 1 เดือนนะครับแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่ในราคาแค่ 30,000 ต้นๆเนี่ยนะให้ขนาดนี้นะฮะช้าไม่ได้เลยเด็ดขาดนะครับผมโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่านะครับโทรกันมาได้เลย 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนเท่านั้นเลยนะครับผมนะโอเคครับ ใครชอบสไตล์สปอร์ตต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะฮะ CBR 150R นะครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็นตัวสไตล์สปอร์ตที่ต่อยอดมาจาก CBR 150 ตัวเก่านะครับตัวนี้เนี่ยเอกลักษณ์ของมันคือความปราดเปรียวนะครับผมกระจกเนี่ยมันพับแบบนี้ได้เลยนะฮะเวลาเวฟไปได้คุณก็ไปได้ครับผมนี่แล้วใครที่ชอบสไตล์สปอร์ตนะฮะต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น sport touring นะครับทำไมผมถึงนิยามให้มันเป็น sport touring คือปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปนะครับพวก R15 อะไรพวกนี้มันจะเป็นแฮนด์จับโช้คแล้วโน้มแฮนด์ลงไปข้างล่างถูกไหมฮะแต่คุณสังเกตนี่ไหมครับ มันจับโช้คก็จริงแต่มันยกขึ้นมาอีกนิดนึงมันเลยเป็น sport touring ครับคือมันไม่ปวดหลังมากนะฮะเรียกได้ว่าตัวนี้คุ้มมากๆไฟหน้าเนี่ยเป็น LED นะครับแล้วไฟลงไฟเลี้ยวเป็น LED ทั้งหมดนะครับเป็น Full LED คันนี้เคยล้มแปะมานะครับผมมีล้มมาเบาๆนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเปลี่ยนชุดสีเก็บงานให้เรียบร้อยผมเองก็เช็คนะฮะว่าศูนย์ตรงนะครับขี่ดีปกติเพราะว่าล้มเบาๆเท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าคันนี้สวยเลยและราคาดีอีกด้วยนะครับแล้วชุดสีที่เขาเก็บที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ยฮะเป็นชุดสีแท้ทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยพอมาตรงนี้เนี่ยมาดูตัวสภาพเนี่ยนะฮะสวยเลยนะครับต้องอย่างที่บอกนะครับเวลาเราคุยกับลูกค้าเราคุยกันตรงๆนะฮะมีรอยบอกมีรอยไม่มีรอยบอกไม่มีรอยนะครับเคยล้มหรือเคยเหนืออะไรเราคุยกันให้หมดนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะฮะรถเนี่ยผมมีทุกสภาพแสนโลผมก็มีนะครับแต่รถที่ผมจะไม่ได้เอาเข้าเลยคือล้มชนหนักนะครับพวกนี้จะไม่ได้เอาเข้าแต่ว่าถ้าล้มแปะหรืออะไรเงี้ยเป็นธรรมดาของรถมือสองนะครับอาจจะมีเก็บงานอะไรให้สวยงามแต่คุณจะได้ราคาที่พิเศษไปแน่นอนนะครับอย่างคันนี้นี่สวยเลยนะครับวิ่งมาแค่ 15,000 นะฮะมี mark เดิมตรงสเตอร์ด้วยโซ่ทองเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานกันยาวๆไปได้เลยคุณดูยางนี่ฮะยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานเห็นไหมครับแถบสีก็มีตุ่มเองก็มีนะครับแล้วตัวนี้นะฮะเป็นหัวฉีดจากทาง Honda ประหยัดน้ำมันสุดๆแน่นอนนะครับ150 cc ตัวนี้เรียกว่าหายใจรดต้นคอกับ Honda Wave เลยก็ยังได้นะครับเพราะว่า 40-50 โลลิตรเนี่ยมันมีให้เห็นได้ไม่ยากนะครับนี่นะฮะ total ทั้งหมด 15,900 นะฮะ trip A trip B นะครับอันนี้นะฮะ Average เห็นไหมครับ41 โลลิตรนะครับคุณผู้ชมประหยัดน้ำมันมากๆนะครับโอ้โหอันนี้ Average 2เนี่ย B เนี่ย45 โลลิตรไปเลยนะครับผมสุดๆจริงๆนะครับก็ตีซะว่าประมาณ40 กว่าโลลิตรมีให้เห็นได้ไม่ยากกุญแจแท้มี2ดอกคู่มือมี book service มีนะครับแต่ว่ารถคันนี้ service ข้างนอกตลอดนะครับถังน้ำมันเป็นโลหะนะครับทั้งชิ้นเลยนะครับผมเรียกว่าอันนี้ผมล้างขัดเคลือบมาให้เรียบร้อยอาจจะมีจุดที่แวววาวบ้างจากการโดนถูโดนไถนะครับหรือการวางของนะฮะอันนี้เป็นธรรมดาทั่วไปเวลา review ให้ครบ review ให้จบนะครับผมมีรอยอะไรพวกนี้จะได้เข้าใจสภาพตรงกันล้อแม็กขอบ17ทั้งหน้าทั้งหลังใช้ยาง tubeless นะครับไม่มียางในนี่ฮะ mark เดิมกลางแข็งยังอยู่ตรงเครื่องก็ยังอยู่ประกงประเก็นเดิมทั้งหมดเฟรมสวยใสนะครับรีวิวต้องละเอียดแบบนี้ไปเลยนะครับจะได้สบายใจกันทั้งคนซื้อและคนขายนะครับผมไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับว่าเครื่องดีกันขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวจับห้อยเสียให้ดูปุ๊บนี่ มา สภาพสวยนะคันนี้สวยมากๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บมาสตาร์ทกัน อีกจุดหนึ่งที่มันไม่มีนะครับแอบเสียดายเหมือนกันคือไม่มีสวิตช์ off run นะครับใครอยากไปทำเพิ่ม คุณอาจจะเปลี่ยนซื้อประกับตัวแต่ง หรือว่าเป็นประกับรุ่นพี่อย่าง CB 300เนี่ยมาใส่นะครับก็จะมีสวิตช์ off run แล้วเราก็เดินไฟหน่อยเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับผมอ่ะมาดูควันขาวมีไหม ควันขาวไม่มีนะครับผมระบบไฟทำงานนี่ฮะแยกส่วนนะครับ บนหน้าบัตรหน้าจอนะครับ ตัวจริงนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะ นี่ครับทั้งซ้ายทั้งขวาไฟท้ายติด ไฟเบรกทำงานนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับ มาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับ มีไฟ pass มาให้อย่างดีนะฮะตัวนี้มีไฟ pass มาให้ คุณสามารถกดเป็น trigger แบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะกดค้างเป็นปุ่มแบบนี้ก็ได้นะครับผมตัวเบรกนะครับก็จะให้ดิสเบรกมาทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับ 150 cc เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่อง ให้กุญแจชัตเตอร์มาด้วยนะคุณผู้ชม เวลาคุณไปจอดตามตลาดนัดอะไรพวกนี้ข้อดีของตัวนี้เลยคือ คุณสามารถปิดชัตเตอร์ แล้วก็พอไม่ใช้คุณก็ไขกลับคืนได้แบบนี้เลยนะครับกุญแจแท้ 2 ดอกครบๆมาคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น สภาพวิ่งน้อยกว่านี้หรืออะไรแบบนี้นะครับผมขายกันอยู่4 ปลายๆ5กว่าๆนะครับผมนะมีเห็นได้ไม่ยากนะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมเป็น เรียกว่าเป็นสาย budget นะครับที่ใครอยากได้ตัวสไตล์สปอร์ตเนี่ย คุณเคยเห็นไหมผมขาย CBR คราวที่แล้วอ่ะ299 ตัวเก่านะ ไม่ใช่โฉมนี้นะฮะ แต่ตัวนี้เป็นโฉมใหม่คุณผู้ชม ผมขายแค่เพียง 32,900 บาทนะครับ คุณผู้ชมฟังราคาไม่ผิดหูไม่ฝาดนะฮะ รถมีเล่มนะครับผมถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับ 32,900 บาท รวมส่งให้ฟรีอีกต่างหากกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะฮะเหนือใต้ออกตกส่งได้ อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันได้เลยนะครับเราช่วยออกค่าส่งให้ส่วนหนึ่งค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนครับคุณผู้ชม อย่างโคราชชลบุรีผมเรียกเก็บอยู่แค่ 500 บาท ส่งตรงถึงหน้าบ้านถึงหัวกระไดบ้านเลยนะฮะค่าส่งถูกที่สุดแน่นอนนะครับแล้วก็เรียกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วนะครับค่าทางหลวงทางด่วนอะไรรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับโอเคนะครับอันนี้คือเรื่องการจัดส่งเรื่องที่2นะครับผมตรวจเช็คสกรีน 20 จุดให้นะฮะระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับผมตรวจเช็คให้ไม่พอผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยฟรีนะครับผมตั้งโซ่หยอดโซ่ให้ด้วยฟรีนะครับคุณเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับส่วนบริการที่ 3 เรารับประกันตัวเครื่องยนต์นะฮะต่างหากจากทาง Wolfper Bike อีก 1 เดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผมราคานี้ราคาเดียวราคาโดนช้าอดแน่นอนนะครับโทรมาได้เลย 064 6363 635 064 6363 635 นะครับเบอร์เดียวนะฮะจองก่อนได้ก่อนเท่านั้นเลยมีคันเดียวนะครับผม ID Line @Wooper นะครับตามด้านล่างเลยนะฮะแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับใครถูกตาต้องใจคันไหนไปติดตามไว้ใน Facebook ได้นะฮะที่ช่อง Wolfper Bike นะครับชื่อเดียวกับชื่อ Channel เลยนะครับเข้า Facebook ไปพิมพ์ Wolfper Bike จบเลยนะครับเราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อน 1 วันนะฮะว่าคันไหนกำลังจะมานะฮะถูกตาต้องใจคันไหนทักมาได้เลยขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับโอเคครับผมไปดู CB 150R กันต่อดีกว่าครับ CB 150R นะครับ ปี 2017 สีเทาแลมโบคันนี้นะฮะ มีดีที่อะไรรู้ไหมฮะ ของแต่งจัดเต็มไม่พอนะครับ วิ่งแค่ 9,000 โลด้วยคุณผู้ชม กุญแจแท้ 2 ดอกคู่มือมีนะครับ แต่ book service ทำหายนะครับที่ศูนย์นะ นี่นะฮะ 9,000 โลนะครับผม สภาพโดยรวมสวยมากๆ ผมให้ดูแผงคอแบบนี้ฮะ นี่ครับ stopper ยังไม่สึกเลยนะครับคุณผู้ชม สวยมากๆ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ฮะ สายฟงสายไฟเดิม standard นะครับผม สวยงามนะครับ วิ่ง 9,000 โลเท่านั้นไม่พอมาดูของแต่งกันนะฮะ ชิวหน้านี่นะครับของโมทีฟแท้เลยนะครับผม มันจะเป็นชิวหน้าที่ครอบไปกับไฟหน้าแบบนี้ ไฟหน้าเดิมแท้นะครับ แค่ครอบเข้าไปไม่ชอบถอดออกได้เลยนะฮะ แต่อันนี้มีราคานะครับผม ไฟหน้านะครับเป็น LED เรียบร้อยเป็น Full LED นะครับ ทั้งไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้เป็น LED ทั้งหมดนะฮะ นี่นะครับผมนี่ยางหน้านะครับผมยังมีแถบสีอยู่เลยนะครับ ยังใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวกาดหม้อน้ำ CB 150R ตรงรุ่นเลยนะครับกันล้มมีให้ด้วยกันล้มเนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะเวลามันล้มเนี่ยมันจะได้ไม่ทับขาเรามากจนเกินไปนะครับเรียกว่าใช้ของ Moritech ด้วยนะโอ้โหแบรนด์มีชื่อนะคุณนี่เห็นไหม Moritech นะครับเอ้ยอันนี้แข็งแรงดีใช้ได้บางแต่แต่งอุ้ยสวยนะฮะแล้วก็มีพวกหัวน็อตแบบนี้ด้วยนะครับเป็นหัวน็อตแต่งนะครับชุดสีเดิมโรงงานนะฮะหัวน็อตแต่งพวกนี้นี่ตัวหนึ่งหลายตังค์นะบางตัวหลักร้อยนะครับนี่โดยเฉพาะอุดแข็งเครื่องแอร์อุดรูกลางเครื่องเนี่ยของ H2C แพงมากนะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ชุดสีเดิมมีริ้วรอยจากการใช้งานหรือว่าริ้วรอยจากการล้างอะไรบ้างพวกนี้นะฮะปะปายเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับแต่เดี๋ยวคันนี้ราคาพิเศษแน่นอนนะคุณผู้ชมรอดูเลยนะฮะนี่พวกโซ่สเตอร์สวยใสใหม่มีกันดีดมาให้ด้วยยางมีเคยเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้งานกันยาวๆไปดอกลึกๆหนาๆกันไปเลยนะครับมาฝั่งนี้กันบ้างนะฮะท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมไม่พอมีกันดีดให้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนเฝนอะไรพวกนี้เนี่ยไม่กระเด็นแน่นอนนะครับดิสเบรกนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยล้อหน้าล้อหลังให้ดิสเบรกมาหมดเลยพอร์ตเป็นของ Nissin เลยเห็นไหมครับจานดิสสวยๆใสๆหนาเตอะเลยนะครับท่อไอเสียเดิมๆนะครับผมออกล่างนะฮะกันสนิมทนความร้อนก็พ่นให้เรียบร้อยนะครับใช้งานยาวๆไปฝั่งนี้ก็มีกันล้มของ Moritech ด้วยเช่นเดียวกันกับหัวน็อตพวกนี้ก็ให้ไปด้วยนะครับแล้วก็ H2C ครับผมนะฝั่งนี้เช่นเดียวกันมีพวกหัวน็อตเนี่ยฮะพิเศษไปด้วยนะครับสภาพสวยใช้ได้นะฮะวิ่งน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาจับให้ดูกันเลยท่อไอเสียอยู่ตรงนี้ผมต้องมาจับตรงนี้นะปั๊บเขาให้นะครับนี่ฮะ ท่อเย็นๆเลยนะครับมา ลองสตาร์ทกันเลยดีกว่า บิดปุ๊บ หน้าจอติดปั๊บนี่มีไฟ shifter ด้วยเห็นไหมฮะให้ดูอีกทีนึงนะปุ๊บเห็นไหมฮะมีไฟ shifter ขึ้นมาด้วยนะครับไฟนี้มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่เตือนเราเวลาบิดไปแล้วประมาณ 7-8 พันรอบหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วรอบมันสัมผัสกับเกียร์เราควรต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วแบบนี้เราก็ตึ้งนะฮะเปลี่ยนเกียร์นะครับผมโดยที่ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนะครับมาดูที่หน้าจอเลยเราแค่เห็นลางๆจากหางตาว่าเป็นไฟ shifter ติดปุ๊บเราก็เปลี่ยนเกียร์ได้เลยโอ้โหสะดวกสบายมากๆและที่สำคัญตัว 150 cc เท่านั้นที่จะมีตัวไฟบอกเกียร์ให้ตัว 300 ไม่มีไฟบอกเกียร์นะจ๊ะโอเคนะครับผมมาดูหน้าจอมีอะไรกันบ้างนะครับกดดู select ปุ๊บ นะฮะนี่ Trip A Trip B นะครับอันนี้ทั้งหมดtotal นะครับ Trip Trip A Trip A ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเลือกได้ประมาณนี้นะฮะส่วนด้านล่างนะครับก็นี้มีโอ้เอเวอเรสต์43 โลลิตรคุณผู้ชมประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะฮะหายใจรดต้นคอกับ Wave อีกแล้วนะครับหัวฉีดของ Honda นี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับผมมาสตาร์ทกันเลยดีกว่าเมื่อกี้จับท่อกันไปแล้วเนาะ นี่ครับทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยมาดูควันขาวดีไหมฮะว่ามีควันขาวกันหรือเปล่า เสียงท่อเดิมๆเลยนะครับผมนี่พร้อมใช้เลยนะฮะไฟหน้าปั๊บปั๊บนี่มี trigger มาให้ไฟเลี้ยวแยกส่วนนะครับทางเลี้ยวซ้ายทางเลี้ยวขวาบนหน้าปหมัดหน้าจอก็ขึ้นนะครับไฟสูงไฟต่ำนะฮะ trigger ขึ้นหมดนะครับผมโอเคนะฮะอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ด้านท้ายซ้ายติดขวาติดไฟท้ายติดไฟเบรกครบปั๊บปั๊บนี่นะฮะครบถ้วนนะครับคุณผู้ชมนะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวประหยัดน้ำมันด้วยมาขออนุญาตดับเครื่องด้วยสวิตช์ off run ปุ๊บนะครับริ้วรอยอย่างที่บอกครับก็มีการใช้งานนะฮะพวกแบบขีดข่วนนะฮะตามอายุอานามของเขานะครับแต่ราคาคันนี้เนี่ยพิเศษและโช้คหน้า upside down ของโชว่าแท้นะครับเดิมเลยเห็นไหมฮะเขียนสลักเลเซอร์มาเลยว่าโชว่านะครับคุ้มมากๆคันนี้นะเดี๋ยวรอดูว่าราคาเท่าไหร่ปกติแล้วผมขายอยู่469นะครับผมหรือ489นะฮะตัวนี้นะครับราคาพิเศษกันไปเลยนะครับผม 42,900 บาทลด 9,000 โลนะฮะ 42,900 บาทนี่รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะฮะเหนือใต้ออกตกนะครับส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรขอแค่โทรมาบอกกันโทรมาคุยกันนะฮะเราจะแจ้งค่าส่งให้นะครับรับรองว่าถูกที่สุดแน่นอนนะฮะอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดลูกค้าอยู่แค่500 บาทเองคุณผู้ชม500 บาทนี้ส่งตรงถึงหน้าบ้านนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ ไม่มีเก็บอะไรเพิ่มเติมแล้วมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับไม่มีค่าน้ำมันค่าทางด่วนจุกจิกกวนใจอะไรแบบนี้นะฮะไม่มีการขอเพิ่มนะครับผมนะถ้าพนักงานของเราขอเพิ่มแจ้งผมมาได้เลยโดยตรงนะครับโอเคนะครับผมนะ500 บาทส่งตรงถึงหน้าบ้านท่านอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับผมอันนี้คือเรื่องการจัดส่งส่วนกรุงเทพปริมณฑลนะฮะอยุธยาปทุมธานีสมุทรสาครสมุทรปราการฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วนะครับส่วนบริการที่2เราตรวจเช็คสกรีน20 จุดใครที่ซื้อรถไม่เป็นก็ดูรถกับ Wolfper Bike ได้แบบสบายใจเพราะเราตรวจเช็คสกรีนให้แล้วระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ดูรถไม่เป็นซื้อกับเราก็ได้นะครับผมเราบริการให้นะฮะเท่านั้นไม่พอตรวจเช็ค20 จุดแล้วไม่ได้ตรวจเฉยๆเราถ่ายน้ำมันเครื่องและ service ให้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นแบบเบาะขาดเราก็จะเปลี่ยนเบาะให้ใหม่แบตไม่ดีเราเปลี่ยนแบตให้ใหม่อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายและถ้าเป็นรถโซ่ก็จะเปลี่ยน จะหยอดโซ่ตั้งโซ่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้คือบริการที่2บริการที่3คือเรารับประกันเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีก1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวราคาคุ้มๆแบบนี้นะคุณผู้ชมแค่ 42,900 ถูกมากๆนะ ราคานี้ไม่พอนะครับเรายังส่งให้ฟรีอีกนะครับผม service ให้ด้วยนะครับโอ้โหไม่รู้จะเรียกว่าคุ้มอะไรยังไงนะคุ้มสุดๆไปเลยนะครับผมในราคานี้นะครับโอเคนะครับผม